เคยได้ยินปากกาลดน้ำหนักไหมคะ แต่คุณรู้ไหม ร่างกายสามารถสร้างฮอร์โมน GLP-1 เองได้ แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เคยใช้ปากกาหรือกำลังจะใช้ ทุกวันนี้หลายคนรู้จักปากกาลดน้ำหนัก ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่เลียนแบบฮอร์โมน GLP-1 ที่ร่างกายสร้างได้เอง ฮอร์โมนนี้ช่วยคุณคุมหิวอิ่มนาน ส่งผลกับการควบคุมระดับน้ำตาลและลดไขมัน วันนี้ไม่ได้มาบอกว่าวิธีการไหนดีไม่ดีนะคะ ถ้าวันนี้คุณใช้ปากกา แนะนำให้อยู่ภายใต้คำแนะนำของคุณหมอเท่านั้นนะคะ แล้วก็ศึกษาผลข้างเคียงก่อน ซึ่งวันนี้มีวิธีที่กระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมน GLP-1 แบบธรรมชาติ มาแนะนำตามหลักการของ Lifestyle Medicine ค่ะ เวชศาสตร์วิถีชีวิต ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่ใช้ได้จริงนะคะ ตั้งแต่การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมน GLP-1 อาจจะเริ่มจากการเดินหลังมื้ออาหารสัก สิบ นาที และในกลุ่มของอาหารค่ะ เพิ่มการทานโปรตีน ไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ และจุลินทรีย์ดีค่ะ และลำดับการทานอาหารนะคะ เน้นการเริ่มที่ไฟเบอร์และโปรตีน ก็จะมีส่วนช่วยเรื่องของการกระตุ้น GLP-1 และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือการนอน นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง สมัยก่อนมาอ้วนกว่านี้เป็น สิบ กิโลเลยนะคะ จนสามารถที่จะลดลงมาได้หนึ่งในวิธีการที่ใช้ก็คือกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมน GLP-1 แบบธรรมชาติ แล้วก็ควบคุมฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น ฮอร์โมน GLP-1 เป็นฮอร์โมนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ดังนั้นฮอร์โมนดีต้องใช้เป็นค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ เพื่อเป็นทางเลือกว่าไม่ต้องฉีดไม่มีผลข้างเคียง แต่สามารถได้ผลที่ดีต่อสุขภาพเช่นกัน พิมพ์ธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวมาจะส่งเทคนิคไปให้ค่ะ